โหตัวคุณมอสโคตรน่าเกลียดเลยตรง
อ่ะ
ป่ะ
นี่เห็นตัวตัวเองอยู่เลย
ๆเดี๋ยวพอพวกผมใส่ครบเดี๋ยวพวกคุณก็เห็น
โอเคเก็บผ้าก่อนเดี๋ยวผมขอเก็บเชือกก่อนนะโอเคได้แล้วแล้วไอ้บอสไปตัดต้นไม้ทำไมวะน่ะ
ขวางทางพี่เคยดูไอ้นี่ปะบีเวอร์ปะมันสร้างเขื่อนนะไอ้ผมก็สร้าง
ไปเถอะไปเถอะเข้าเถอะเข้าเถอะเข้าเถอะ
ไป โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการ
เลอะเทอะจัด
G Think TV นะฮะวันนี้พี่หมีแล้วก็ ทีมงานนะฮะจะเข้าไปเอาของสำคัญในถ้ำนี้นะก็คือ พลั่วขุดดินนั่นเองนะฮะไอ้มอสแบกไม้ไปทำอะไรวะ อ๋อปิดทางเข้า แหม่ <laughs> ไม่รู้ว่าข้างในนี้จะโหดมันหาแค่ไหนอะวันนี้ประมาณ3คนไม่กลัวนะฮะไว้มอสขวางทางไว้ นี่ไง
อ๋อมันต้องใช้ไอ้นี่นี่หว่า
ใช่ ไปเลยไปเลย
อ๋อผ้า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 ผมจะเอาผ้า
ฮะ
ไม่เป็นไรผมเก็บมาแล้ว
มา ไม่เก็บอันเนี้ย
ผ้าอะไรวะ อ๋อผ้านั่นเหรอ
มันมีผ้าอยู่คน
แขวนอยู่เมื่อกี้
อ๋อ
เฮ้ยตรงนี้มีศพคนมีของเยอะแยะไปหมดเลย
ไหนอุ้ยมีอาหารด้วย
โอ้ยยาเด้งอ่ะ
เทป
ยาทั้งนั้น
เฮ้ยขวดเด้งว่ะยาเด้งด้วย
เดี๋ยวทำมาซอฟ
กินยาเกินขนาดเป็นไรเปล่าวะเนี่ยกำลังกินเดี๋ยวไปเดี๋ยว มันขวดมันเด้งอ่ะเดี๋ยวผมขอทำระเบิดขวดเพิ่มก่อนแป๊บนึง
ระเบิดปุ๊
นี่ จ้าบ6ขวดครบโอเคแล้วก็ อ้าวขวดหายไปไหนวะอ้าวเมื่อกี้ยังมีขวดอยู่เลย
เพื่อนเก็บไง
แยกไม่ใช่เหรอ
มันหายไปแล้วอ่ะ
ในของผมระเบิดก็หายแบบเนี้ย
ไม่รู้อะ
ช่างมันไป เราต้องไปทางไหนเราลงทางนี้ใช่ไหม
มาเช็คฝั่งนี้ก่อนไหมเผื่อมีคงมีของเนี่ย
มีอะไรอ่ะ
เผื่อมีของ ไม่มีหรอก
ตรงนี้เหมือนเป็นบันไดเลยวะเฮ้ย
หลอกไปงั้นแหละ
ใครมันทำบันไดวะ
ผมว่าเอ้ยโอ้โห โคตรน่ากลัวเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่น
อะไรวะ
เราต้องใส่
โอ้ยมันเป็นน้ำนี่วะ
ชุดดำน้ำด้วย
เดี๋ยว
ใส่อัตโนมัติ
เหรอไหนวะ
เราต้องดำไปในรูนี้เหรอ
ใช่
อุ้ยน่ากลัวเว้ย อุ้ยมีปะการังด้วยไม่ใช่ปะการัง
ไอ้เหี้ยแค่พลั่วอันเดียวกูต้อง ดิ้นรนขนาดนี้เลยเหรอวะ
<laughs>
ทำไมไม่ทำไม่คราฟพลั่วขึ้นมาเองวะ มีของตั้งหลายอย่างไอ้เหี้ย
มันอาจจะทำยากก็ได้นะสำหรับที่นี่
มันเป็น
โอเค
ทำพัวยาก
เป็นถึง special เป็นถึง special force นะ
โอ้
โอ้ยชิวโอ้ย
เฮ้ยเต็มเลย
โอ้
อุ้ย
โอ้ยมันโหยหวนด้วยว่ะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนมาแล้ว ก่อนมาแล้วโยนเลยไปวะโอ้ยโยนก็ไม่โดน
โอ้ย
มันก็มันไปไงเอ้ย
เดี๋ยว
มันไม่มีช่องให้ผมได้นี่เลยไง
เดี๋ยวต้องเจอระเบิดขวดป่ะเฮ้ยต้องเจอระเบิดขวดอ้าวขวดดับ พอลงน้ำขวดดับ
ผม มันน่าจะมาตายจมน้ำตายกันนะเนี่ย
ลากกันมาลากกันมาลากกันมา ให้มันมาจมน้ำ
มันไม่โง่อย่างนั้นหรอกมันไม่ใช่เอลเดอร์แมน
อุ้ย
นี่ นี่ไง
นี่ลงมาลงมาเออนั่นแหละ
นั่นไง
เอ้า มันโง่จริงดิ
เออ เฮ้ยแต่ถ้ามันจมน้ำตายเราก็ชำแหละมันไม่ได้อะดิ
เฮ้ย มันโดนผมเฉาะทีเดียวตายเลย นี่เฉาะตัวมันนึง
เอ้าผมช็อตแล้วกดไปแล้ว เร็ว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 
เอ้า เฮ้ยไม่ทัน ผมหาไม่เจอ
คุณบอสอันนี้คุณบอสเลยไม่เกี่ยวกับผม
แม่งเอ้ย เอ้ยไม่เป็นไรอีกตัวหนึ่ง
น่อีกสองเอาเลย
อุ้ยมาแล้ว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 
โอ้โหสามเลย
สามว่ะเดี๋ยว
อย่าวิ่งไปนะอย่าวิ่งไปนะ
อะไรวะ เออ
ตัวเดียวไม่คุ้มเลยเนี่ยเก็บไว้ไอ้
เออ
ไม่เป็นไรครับ
บอสดีกว่า
ไปเราแทงมันเลยแทงมันเลย ลุมแทงมันเออ แทงมัน เฮ้ยตายซะเย้ เออนั่นแหละ หงายท้องขี้ไปดิ
มีอีกตัวน่ะวิ่งอยู่
ไหนวะไหนชำแหละมันยังไง
เดี๋ยวก่อนอีกตัวหนึ่งก่อน
นูนนูน
เออ ไอ้ เหี้ย
อ่ะ
เอ้าหนีเฮ้ยมาแล้ว เออเอามึงจะหนีทำไมเนี่ย ลุงมัน เอ้ยตายซะไอ้ นี่ ไอ้มนุษย์ใครแทงตูดมา
มาหนึ่งสองสาม
สองสาม เออโอเคแล้วก็ไอตัวในน้ำอ่ะ
ตัวน้ำแงะไม่ได้อะ
ว่า
ฮะอะไรวะหุย
หนึ่งไง
หุยโอ้โหมาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งถอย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 
<laughs> ฝากเพื่อนมา
เฮ้ยทำไมตายเร็วจังอ่ะ
ตายแล้ว
ไอตัวที่โดนระเบิดผมแน่เลย
เอออ่ะ
อเมดแล้ว
มาแซะกันทาง
หนึ่งสองสาม
เอ้ยโอ้โหรอบนี้ ได้เกาะเยอะว่ะเฮ้ย
อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนะยังหาไม่เจอว่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเดี๋ยวดิ <laughs> รีบชิบหาย
คุณบอสแม่งหนึ่งสองสาม อยู่ๆแม่งก็แบบ
เดี๋ยวก่อนใส่เกาะก่อนเกาะจะหมด
รวดเร็วมาก
โอ้โหเต็มตัวเลยทีเนี้ย
เนี่ยคุณมอสดูตัวพวกผมดิเนี่ยจะเป็นแบบคุณมอสตอนที่ใส่เต็มน่ะ
นะ อ๋อ
เออ
น่าเกลียดเลย
อย่างเงี้ยนี่
<laughs> เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยดิเออแหล่ แหล่
เหี้ยตัวโคตรน่าเกลียด
โอ้แม่งก็สรรหาทำนะกูปวดหัวเลย
เหมือนมีเยอะเลยข้างล่างใช่ไหม
นั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้าชิบหายแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย สไลด์สไลด์ เฮ
หายแล้วมอสลง้ไปต้องเจอเหี้ยอะไรแน่เลย
ย โอ้ยเหี้ยมืดตึบเลยชิบหายแล้ว ไหนวะเนี่ย ลงข้างล่างมีอะไรเปล่าวะ ดำน้ำก่อน
ไม่มีไม่มีไม่มี
ดำน้ำก่อน เพราะว่าเกมนี้อยู่ในน้ำปลอดภัยนะ <laughs> อยู่ในน้ำมันปลอดภัย
เออมีของด้วย
ของเก็บอีกแยะ ลูกธนู ยังไม่ได้ลูกธนูสักทีเนี่ยธนูเต็มไปหมดเลย เอ้ยยังไม่ได้ลูกธนูทุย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 
ยังไม่ได้ธนูเหล็กเลย
เออแต่ว่าลูกธนูได้เยอะมากเลย วิทองคำว่ะเฮ้ยไปให้ปะ มีเสียงด้วยแสดงว่าข้างในนี้ต้องมี นู่นไงวิ่งมาแล้วเฮ้ยโอ้โหหลายตัวหลายตัวหลายตัวเดี๋ยวก่อน ระเบิดไหมระเบิดไหมระเบิดไหม
ระเบิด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 เฮ้ยข้างหลังมีกล่องข้างหลังมีกล่อง
ระเบิดดีกว่า เดี๋ยว
มีที่พื้นเลยที่พื้น
นะ
โอ้ระเบิด
โอ้ระเบิด
โหระเบิดเต็มเลย
โอ้โหโยนมันแล้วกูทีเนี้ย
โหเหมือนมันจะให้ใช่นะ
เออเอาไปแดก นี่นะ มาแล้วมาแล้ววิ่ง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 มาแล้ว เฮ้ยอย่าเดินไปอย่าเดินไป เออ เออ
กระจาย <laughs> สงครามโลก
โอ้ เละ
เอ้ย อุ้ยหูดับ
โอ้ โอ้โหหูดับเลย
พอแล้ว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 
พอแล้วพอแล้วผมว่าแม่งเละแล้ว
โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรเลยมอนมันกำลังเดินเข้ามาใกล้ๆเราเรื่อยๆนั่นน่ะข้างหน้าน่ะ
ไหนวะ อุ้ย
ยืนมองเราอยู่
ชื่อมองแค่เพื่อน
เอามันก่อนเอามันก่อน
แบบประจันบานเลย อืม
อ้าวทีเดียวล่วงเลยเฮ้ยมันมีไอ
อ่ะ
ตัว
ผมเห็นเงาตัวอะไรไม่รู้นะ
อีกตัวหนึ่ง ใช่ใช่ใช่อุ้ยมาแล้วทางซ้าย เฮ้ยโอ้โหเยอะว่ะเฮ้ยสามตัวสามตัว
โอ้โอ้ยโอ้ยมันเร็ว
อยู่ไหนวะ
เออ เฮ้ย มันเร็วว่ะ
นี่
เออ
นี่
นี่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 แน่นี่แน่ โชะ โชะ เออ
โอ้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 โดนอะไรปะโอ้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 ย
อุ้ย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  อุ้ยเอ้ยจะชอบช่วยช่วยพับเฮ้ย หมดยังวะ
แต่ก่อนหน้านี้ผมเห็นเงาอะไรตรงนี้นะเงาตัวอะไรที่มันกระโดดกระโดด
เดี๋ยวเก็บของก่อน
ค่อยไว้ใจ
เฮ้ยตอนนี้มีอีกอันหนึ่งแจก
มีอะไรคุณบิ๊กแบร์
หามันมีวอดก้ามีขวด
อ๋อมีแล้ว
เก็บไปยัง
เต็มแล้ว
เต็มเลยใช่ป่ะโอเค
กินอาหารก่อน
ไปเสียงอะไรวะ
น้ำด้วย เพื่อ stamina ที่ดี
เออ กินด้วย
บอสมาวะ
ดีก็ปล่อยเน่า ฮะ
บอสมากระโดดใส่เลย
เหรอ
อ่ะเห็นแล้ว
มาอีกแล้ว
กลัวอะไร ตัวเดียวปะวะถ้าตัวเดียวกูจะบางระจันเลยเนี่ย
ไม่3 1 2 3ตัว
เห็นแล้ว โอ้
4ละ
เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว
4 4แล้วเดี๋ยวก่อน
มีปืนป่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยไม่สัตว์
ไอ้โดนไอ้บอสโดน
โอ้ยปืนสั้น แล้วไงเกาะเยอะเว้ย
เออมาดิมาดิ มาดิ
เออเกาะจะหมดแล้ว
เนี่ย มาดิ หมดอย่างรวดเร็ว เฮ้ยอย่าลืมเราไม่ได้อมตะนะเว้ยเฮ้ย
เอ้ยอย่าไปกลัว
เออนี่นะนี่นะ เอามันเอามัน ไอ้มันยืนพ่นพุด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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นู่น
เรามีตั้งสามคน
สามว่ะสามว่ะสามว่ะสี่ว่ะ
มันพ่นใส่อะไรวะน่ะ
ไม่รู้มัน อุ้ยห้าว่ะเฮ้ย เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน ผมว่าแม่งเยอะ
เคลียร์ด้านขวาเคลียร์
นี่ด้านหน้านี่ โอ้ด้านหน้าผมเลยแม่ง <laughs> มันคลานมาไม่เห็น
ถอยมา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 ปาระเบิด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 ถอยมาถอยมา
ผมงงมากเลย
เอาไปไหนวะน่ะ
เฮ้ยเอาระเบิดไปกิน ระเบิดไปกินอีกลูกหนึ่ง
นี่ด้านหน้าเลย ด้านหน้าเลยเนี่ย
เดี๋ยว หยิบหอกก่อน ไอ้น่าไอ้มันลุมถึงมัน ไอ้ มาอีกตัวหนึ่งแล้วว่าข้างหลังอ่ะ โอ้โหอึดอึด
ตาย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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แตกหนึ่ง หนึ่งสองซับอะไรเรามาแล้ว
เอา
เอ้า
โอ้โหโอ้โหเอาไปหนึ่งเกาะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเกาะจะหมด
แทงมัน
ตาย
แทงมันไปเลยต่อเฮ้ยเฮ้ย มาแล้ว นี่นะนี่นะไอ้ ยา300แทง แทงแทงตายซะตอนนี้มีหอยเก็บด้วย ยาอีกแล้วว่ะเฮ้ย
โหยาแบบ
เฮ้ยใครมานอนแอ้งแมงอยู่นี้เนี่ย แล้วนี้มีกล่องที่ซ่อนอยู่ด้วย
เออนั่นดิมีระเบิดให้ซ่อนด้วย
กล่องศูนย์
อันนี้ใครเนี่ย
ไม่รู้ ยืนคุยกับ
เฮ้ยทำไมมีเกิดด้านหลังเรา
ปูนอยู่ เฮ้ยไหน
หน้าข้างหน้าเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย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 
ก็เอามาดิ
โอ้โอ้ยโอ้ยโดนไปสองเกาะโอ้ย
นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย <laughs> โดนรัวๆ
โอ้ยโดนไปสี่เกาะ
ไอ้
แรงแรง
แทงมันแทงมัน ตายซะจะซากศพแทงละกูแซะแล้ว
เนี่ยปืนเราติดไฟฉายแล้ว
นะ
เนี่ยปืนติดไฟฉาย
อ่าฮะ
นี่อุ้ยโคตรเท่ปืนติดไฟฉาย
อ๋อไฟฉายปืน
เออมันคือไฟฉายปืน
ผมไม่มีอะไร
ฮะอ๋อคุณเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวคุณค่อยไปเอาปืน
อ้าวโหยปืนเฟี้ยว เฟี้ยวเงาะ ไปเลย วิผีเด็ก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  อืม กี่ตัววะเนี่ย
เยอะเยอะมาก
อืม อืม เอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย มันกระโดดไปแล้วมันกระโดดไปแล้ว โอ้ย นี่นะ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอุ้ยอะไรวะ
อ่ะเปล่าตกใจตกใจเกาะตัวเองนึกว่าอะไรพันขา
เฮ้ยมีของตรงเนี้ยรีบวิ่งกันไปหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เนี่ย
อ๋อมีแต่ตังค์ไงนะ
เอาเอาไหมล่ะ
เอาไปทำไม
<laughs>
เฮ้ยน้ำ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 ว่ะน้ำว่ะ
เอาไป เอาไปเผาเล่น โอ้ตังเต็มพื้นเลยเนี่ย
ต้อง ดำน้ำอีกแล้วไป มันจะไม่มีสัตว์ประหลาดในน้ำใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหแล้วถ้ามีจริงเราจะเอาอะไรไปสู้มัน
หนีไง หนีอย่างเดียว
อันนี้เรา
โอ
โอ้โห 3ตัวยืนต้อนรับ4ตัวยืนต้อนรับกู
้ ย ยินดีต้อนรับสู่
เวลคัม
Welcome Drink มี Welcome Drink
เออมันลงมาแล้วลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เอาโดนโอ้ยลงมาหาผมอ้าวจมน้ำจมน้ำ
เออแหละ2ตัว
ลอยจมน้ำสองตัว อุ้ย
เยอะเยอะ
มากกว่า
โอ้โหเฮ้ยเยอะจังวะ
เฮ้ยไรล่อมันตกน้ำ
โอ้ยแม่งโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่าง่ายๆนี่
มันชอบพุ่งมันชอบพุ่งเข้ามาเนี่ยเรียบร้อย
เออบาง ลงมานั่นแหละดิ้นโอ้ยดิ้นทุรนทุรายโอ้ยตกน้ำเฮ้ย
เออ
เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งข้างหลัง
มีบอสมีบอสมีบอส นี่ใช้อาวุธลับ เฮ้ยอย่าเข้ามาแล้วเว้ยนี่ อย่าเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยมันกลัวมันกลัวมันกลัวใช้ด้วย
เอ้าใครปิดไฟวะ
ผมใช้ด้วยผมใช้ด้วย
กูตกใจหมดเลย
เฮ้ยมันกลัวจริงเนี่ยมันถอย
เฮ้ยมันกลัวเหรอ
เนี่ยมันถอยขึ้นไปข้างบนเนี่ย
เฮ้ยเอาจริงดิ
กดคลิกซ้ายอ่ะกดเวลาเอาไปใกล้ๆมาแล้วกดคลิกซ้ายใส่มัน
ไม้กางเขนเหรอ
เออไม้กางเขนมันกลัวว่ะ
ใช่ไหมกางเขน
มันกลัวปะ เฮ้ยมันไม่กลัวแล้ว
เออมันบอกมึงชักเยอะไปแล้ว
มันกลัวทีเดียวอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมัน
เฮ้ยนี่ถอยอยู่ยังถอยอยู่
กลัวเฮ้ยมันกลัวยิงด้วยเออ
เดี๋ยวผมลองดิ
อุ้ยมันสับกูแล้ว
นี่
โอ้ มันเริ่มไม่กลัวแล้ว
มันเริ่มไม่กลัวแล้วเหมือนมันกลัวแค่แป๊บเดียวอ่ะ สับมันสับมัน เออ เออนั่นแหละอกแตกอกแตกอกแตน
แร่แร่แร่
สับแล้วกูอ่ะ เอ้ายืนเฉยทำไม ได้ไหมน่ะ
หิวข้าวกินข้าวก่อน
ได้ได้ นี่แร่ตรงนี้
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง ผมใช้ไฟฉายดีกว่า มันคอมไบได้นะ
เออ
อึ๊บ โอเค
ใช้ปืนพกกันเหรอ
ไม่ใช่ ไฟฉาย
ไปฉายคอมไบกับอะไรวะ
คอมไบกับถ่านครับ
โอ้ยโถ
<laughs>
น่าจะยังเหลืออีกนะเพราะยังมีเสียงอยู่
อุ๊ยข้างหน้ามีเหมือนเป็นตึกด้วย เหมือนเสียงอะไรเดินวะเสียงเหมือนอะไรเดินเนี่ยแถวๆเนี้ย นี่ไงมันเดินติดนี่อยู่ ไอเด็กเปรต ไอ้ตายซะ ได้พัวแล้วว้าว จำแมว
กว่าจะได้นี่ตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่อง
เราไปกันเถอะเดี๋ยว ถือไฟฉายดีกว่า
save แล้ว save อีกผมอะ
มันเหมือนนี่เสียงใครร้องอยู่นะได้ยินไหม ไปเดินออกเถอะเฮ้ยหิวว่ะกินก่อน เอา แป๊บหนึ่ง
เนื้อเน่า
ไป กลับบ้านกันเถิด เฮ้ยทางนี้มีทางไปว่ะเฮ้ย
ได้อยู่ อะไรนะ
มีทางไปด้วยตรงนี้
เฮ้ย
ผมไปดูก่อน โอ้มีของ
โอเคผมเจอทางแล้ว เฮ้ยเฮี้ยตัวเฮี้ยอ๋อ
ฮะ
ตกใจคุณมอสแม่งชุดมันเหมือนสัตว์ประหลาดอะ
เหี้ยเฉย
มันไปได้ปะนี่ตรงนี้มีของตรงนี้มีของข้างหลังนี่
ไหน
โอ้ระเบิด
โอ้ดี
ถังออกซิเจน ล้น เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
เฮี้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้ยรวยแล้วกู
รวยจัด
อย่างรวย ไป
ผมเติมถังแก๊สก่อน เพื่อจะเก็บถังใหม่
อ๋อทางนี้ไปได้ด้วยว่ะอ้าวเราลัดออกมานี่เลยมันก็ไม่เชิงลัดหรอก ไปอ่ะอุ้ยอะไรวะ
โอ้
อุ้ย อู้ เข้าไปทำอะไรตรงนั้น แทงแม่ง
เอ้ยทางนี้น่าจะเป็นทางเข้า
นี่แน่ นี่แน่ผมว่าระเบิดเถอะวะ
ไม่ตีไม่เข้าวะ
ผมว่าระเบิดเถอะ เดี๋ยว จัดไปหนึ่งตู้มถอยมากัน
ไหนแล้ว
เอาไปกิน ไป
ตั้งใหม่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันน่าใช่ อาจจะเป็นทางออกก็ได้โอ้ยหุย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยแทงกันเอง
อุ้ยอุ้ยไปไหนวะเนี่ยทางออกใช่ไหม โอ้โหเดินไกล
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยโดดลงไปเหรออ่ะลง ไม่มีอะไร โล่ง
อาจจะเป็นทางออก
น่าจะใช่
อืมเพราะเราสไลด์ลงมาถูกไหมล่ะ
ใช่เราสไลด์ลงมาเราจะออกอ๋อนี่ไงทางออกเย้ทางออกแล้วออกไปคนป่ายืนรออยู่ อ้าวเฮ้ย อ้าวติด
ติดกัน
อ้าว ว้ายโอ้โหออกมาแล้วอุ้ยเจอกวางเลยออกมาถึง โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้พี่หมีแล้วก็ทีมงาน ผ่านภารกิจในการที่เข้าไปเอาพลั่วมานะฮะ เสี่ยงตายเพื่อพลั่วอันเดียวนะฮะงามใจจริงๆเลยถ้ามาคนเดียวกูว่าไม่รอด
มาคนเดียวน่าจะใช้เวลานานอยู่อ่ะ
เป็นชั่วโมงอ่ะ2 ชั่วโมงอ่ะขนาดปาคุณกรทำแล้วยังชั่วโมงกว่าเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับชมครับสวัสดีครับ
ดีครับ